แล้วก็อีกหนึ่งงานอดิเรกที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับคุณได้ครับก็คือการปลูกบอนสีจำหน่ายครับบอนสีซึ่งเป็นราชินีแห่งไม้ใบตอนนี้ครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่ทั้งคนรุ่นเก่ารุ่นใหม่แล้วครับกำลังให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสนใจมายาวนานแล้วด้วยครับยิ่งช่วงโควิดตอนนี้มีการซื้อขายเนี่ยเก็งกำไรกันอย่างต่อเนื่องเป็นกระแสติดลมบนเลยครับสร้างรายได้เสริมช่วงโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีใครสนใจติดตามจากรายงานนี้
จากความชอบเพาะเลี้ยงไม้ใบส่วนตัว ประนตสุพัฒน์วัย สามสิบเก้า ปี เจ้าของสวนบอนสีสุพัฒน์หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคมบาง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ผันเวลาว่างจากการเป็นชาวสวนผลไม้ หลังหมดฤดูกาล ปรับพื้นที่เล็กๆข้างบ้าน เป็นโรงเรือนเพาะเลี้ยงไม้ใบหรือบอนสี สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน ด้วยยอดขาย สองร้อย ต้นทุกวัน สวนกระแสโควิด สิบเก้า
ก็ผลไม้ก็มีแค่สามเดือนใช่ไหมฮะแล้วเราก็ว่างอีกหลายเดือนเลย แล้วก็ลองจับต้นไม้มาทำดูผลตอบรับกลับมาดีฝ่าทำสวนผลไม้อีก รายได้ต่อวันมากกว่าผลไม้สามเดือนอีกครับดีเกินคาด ครับตอบรับมาดีมากลูกค้า แบบซื้อกันแบบไม่คิดเลย <laughs> ก็วัยรุ่นครับแล้วก็เป็นเหมือนจับต้นไม้ขายครับ คนน้องๆเข้ามาจับขายกัน ก็จับกันทิ้งเยอะเป็นร้อยต้นห้าสิบต้นครับจับไปต่อยอดกันนะฮะ
ตลอดทั้งวันมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย และการขายผ่านโลกออนไลน์ ด้วยสีสันความสวยงามของบอนสี เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้กลุ่มรักต้นไม้ เกิดความหลงไหล โดยแต่ละสายพันธุ์มีลวดลายความโดดเด่นที่แตกต่างกัน จนได้รับการขานนามว่า ราชินีแห่งไม้ใบ นอกจากนี้บางสายพันธุ์ยังจัดเป็นไม้มงคลที่มีชื่อที่ไพเราะ เสริมชะตาชีวิต เป็นไปตามความเชื่อที่สืบทอดกันมา จนทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ได้กระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี แม้จะอยู่ในยุคโควิด สิบเก้า
อ๋อที่แรกก็ ไปส่งเพื่อนซื้อก่อนครับเออแล้วก็ พอเพื่อนซื้อมาแล้วก็ชำได้แค่เดือนสองเดือนต้นไม้เพราะต้นไม้มันโตเร็วมากครับพวกบอนกระดาษบอนสีอะไรเงี้ย เออก็เห็นผลกำไรได้ดีครับผมก็เลยลองลองมาเอามาพัฒนาแล้วก็มาซื้อก็ประมาณตกแล้วก็ราวๆสามหมื่นต่อเดือนครับผมผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับเพราะว่ามันสามารถเป็นรายได้เสริม ได้เลยครับคือผมคิดว่ามันมันความสวยงามเนาะมันเพลินตาครับผมมันเพลินใจครับ ก็ อาทิตย์นี้มามาสี่หนแล้วครับ ผมว่าที่นี่มันเด็ดสุดแล้วครับฟอร์มสวยแล้วก็ ราคาเป็นกันเองครับ
ที่สวนบอนสีสุพัฒน์มีบอนสีกว่า ห้าสิบ สายพันธุ์ และมีชนิดที่ได้รับความนิยม เช่น บอนกระดาษ บอนหูช้างด่างเหลือง ชายชน องค์หญิงทอฝัน ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสน ตามกระแสการตลาดที่ไม่แน่นิ่ง เน้นลูกค้าอยู่ได้ เราอยู่ได้ ตามกำลังทรัพย์ของผู้ซื้อ เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึง
ก็เราปล่อยราคาไม่ได้สูงมากครับให้ทุกฐานะครับหยิบจับได้เลยได้เท่ากันนะครับได้เท่าเทียมกันเขาถึงเข้ามา ครับเราปล่อยไม้ราคาไม่แรงมาก เหมือนเราคุยสนุกเลยมั้งกับลูกค้าเขาก็มากันลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยที่เข้ามาครับ เขาจะบอกต่อๆกันบางคือคนที่เคยเข้ามาเขาบอกต่อบอกต่อกันจนลูกค้าติดเลยตอนนี้ไม่ต้องขายออนไลน์เลยครับ <laughs> เข้าในสวนอย่างเดียว ผมมองว่านานนะมองว่านานมากเพราะว่าบอนสีมันส่งต่างประเทศได้แล้วครับมันไปต่างประเทศแล้ว ตลาดรองตลาดไม่พอครับตอนนี้บอนสีไม่พอครับ เขาต้องการเยอะความต้องการเยอะครับต่อตลาดครับ
อนาคตไม้ใบและกระแสบอนสีที่นักธุรกิจต้องคอยจับตามอง วิ่งไล่ตามกระแสให้ทันกับความชื่นชอบของผู้คนไปเรื่อยๆ ที่ทยอยตบเท้าเข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง แม้จะอยู่ในยุคโควิด แต่ก็ย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นเสมอ วัจนศักดิ์เมืองแทนถ่ายภาพ ปานชัยสารการ ทีมข่าว NBT จันทบุรี รายงาน